สัญญามาแล้วสัญญามา side by side สัญญาออกมาแล้วปาดหน้าปิดนะดูอย่างนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ย
โอ้โหพี่ไซมอนก็ยังบังอยู่ครับ
สวัสดีครับผมต้นคำเร็วครับทำรถในนามทีมรวมช่างเชียงกงต้นคำเร็วบุญยางชลบุรีครับผม คุยกันไว้กับพี่ยากับนจิตรวมช่างเชียงกงว่าเราทำรถ test ขึ้นมา1คันเพราะว่าในปีนี้คือเราหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วช่วงล่างเยอะพอสมควรเราก็เลยทำรถขึ้นมา1คันก็คือเป็นคันสีดำเนี่ยแหละครับที่เป็นคันรถ test drive ให้มาศึกษาแต่ละสนามการเซตช่วงล่างเซตเครื่องยนต์ match กันไหมหรืออะไรเงี้ยครับการ set up ช่วงล่างกับเครื่องยนต์ปีนี้ก็คือเอาช่วงล่างก่อนนะครับตอนนี้คือเครื่องยนต์อะแรงม้ามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆช่วงล่างในปีที่แล้วอะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ แล้วเราก็เลยคุยกับพี่ยาว่าแบบเฮ้ย โช้คของเราเนี่ยเครื่องยนต์มันจะเริ่มเกิน limit แล้วปีนี้เราก็เลยมาคุยกันว่าพัฒนาทั้งคู่ไปเลยดีกว่าทั้งช่วงล่างและเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับสนามแรกที่ผ่านมาก็คือเราไม่ได้เซ็ตรถอะไรเลยเพราะว่ารถอ่ะมันมีเวลาทำ20 วันถึง1 เดือนมันก็เลยไม่มีเวลาเซ็ตได้แบบสมบูรณ์แต่พอมาสนาม2ของรายการโตโยไทยค่อนข้างที่จะเริ่มสมบูรณ์แล้วครับเมื่อวันศุกร์เราก็มาไล่เซ็ตเครื่องยนต์ไล่เซ็ตเทอร์โบแล้วก็มาไล่เก็บช่วงล่างนิดหน่อยเราเห็นเวลาก็มันก็พอเป็นที่น่าพอใจแต่เราก็จะไม่หยุดพัฒนาเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเมื่อวานพอมาอยู่ในการแข่งขันเราได้ขยับเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไปอีกนิดหน่อยก็คือเราก็ได้ทั้งความเร็วได้มีข้อมูลของเครื่องยนต์มาเพิ่มเป็นที่น่าพอใจมากเมื่อวานสนาม2ก็จบอันดับที่1ก็ happy มาก จริงๆแล้วก็ฝากติดตามทีมรวมช่างเชียงกงต้นมาเร็วบุญยางชลบุรีตอนนี้กำลัง ทำรถวิ่งทุกรายการก็คือว่าอยากให้ FC ติดตาม ทุก EP ไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าน่าจะมีเวลาสวยๆแล้วก็ผลงานดีๆในสิ้นปีอะไรครับใช่
แล้วพี่จะเอารถ190บวก พี่เอาบอกพี่เอา ผมอ่ะเป็นกราฟเส้นเดียวเลยพี่เห็นสีฟ้าป่ะแต่ของพี่ยา3 4 ปื๊ด ลอกทุกเกียร์ แต่ผมว่าประมาณ4,000 4,000 4,000กำลังนี้เยอะผมนี่ แล้วทำไมมันความเร็ว ลอก ทุกเกียร์
เอาครับผมและเปิดเกมการแข่งขันครับผม Isuzu Unlimit ครับ Rolling Start ดู starting grid ลำดับที่1ครับ70ครับผมสัญญาพลเยี่ยมครับผมจากบุญย่างชลบุรีวิยานั่นเอง
สู้ๆครับพี่ยา
โอ้โห qualify มาอันดับที่1เลยนะครับ
สุดยอดครับพี่ ต้องบอกว่าจำได้ไหมครับสนามที่แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างคู่นี้โอ้โหลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ สัญญาครับพลเยี่ยมครับขึ้นมาเป็นอันดับ1ส่วนที่2เป็น A ครับซุปเปอร์พิกครับ
เหลืออีก10 รอบสนามครับพี่
นี่ครับดูรถ test drive ครับบุญยางชลบุรีครับนี่คือเจ้าสำนักบุญยางชลบุรีนะครับหลายๆคนไม่รู้จักพี่ยานี่ได้รู้เลยนะครับ บุญยางชลบุรีนี่แหละครับ
ยางบอกเดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไง
นี่แหละครับสัญญาพลเยี่ยมครับ สัญญาพลเยี่ยมครับมันทีเดียวเลยครับแซงยิกยักไปแล้วครับแซงกำนันชาตรีจับฉีกทิ้งไปเลยฮะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมพี่ยาครับผมวันนี้เนี่ยเรียกว่าอันนี้คือเข้าฟอร์มแล้วใช่ไหมพี่ยังไงครับ
ก็คือวันนี้ก็คือ รถพร้อมมากนะครับ
ครับผม
มากนะครับรู้สึกว่าพอได้ขับเรื่องหัวใจฟูครับผมรถว่ามาอย่างที่คิดก็มาอย่างที่คิด
เรียกว่า happy ครับผม
ต้องขอบคุณนะครับทีมงานรวมช่างเชียงกงแล้วก็ต้นข้าวเร็วด้วยนะครับผมที่ทำรถได้มาวิ่งได้ดีขนาดนี้ครับ
และพรุ่งนี้เนี่ยคิดว่าเราออกสตาร์ทใน grid ลำดับที่5เนี่ยขึ้นมา1ไหวไหม
ในความรู้สึกว่าเอาสนุกก็พอมั้ง ขึ้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับแต่ว่าขอว่าแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับว่าสนุกแน่นอนครับผมยังไงก็สนุกแน่ๆมันแน่ๆ
ครับผมนี่ครับพี่ยาจากบุญยางชลบุรี ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผมสัญญาพลเยี่ยมนะครับทีมรวมช่างเซียงกงต้นขมเร็วบุญยางชลบุรีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามพีล่าอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับผมก็เป็นอีเวนท์ที่2นะครับของรายการนี้แล้วก็เป็นสนามที่3ที่4ของอีเวนท์ที่2นี้นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับก็ของเรานะครับอย่างรถคันหมายเลข70นี้ก็สตาร์ทอันดับที่1ก็จบที่1นะครับซึ่งวันนี้ก็มีการ reverse grid นะครับผมแล้วก็เราจะออกสตาร์ทที่5วันนี้ครับเพราะว่าเมื่อวานจบที่1วันนี้เราต้องมาสตาร์ทที่5ก็คิดว่าน่าจะสนุกนะครับวันนี้ แล้วก็จะ มาดูช่วงล่างนะครับที่ว่าสนามนี้เราก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับเป็นโช้คแบรนด์เพนสกี้นะครับแล้วก็สปริงก็ยังเป็นของสวิฟนี่เป็นเพนสกี้1 way นะครับแล้วก็เบรกก็เป็นของเคสปอร์ต8 pot นะครับผมซึ่งหยุดรถที่มีกำลังแรงม้า500 กว่าตัวได้สบายๆเลยครับผมตอนนี้ครับเป็นเบรกที่ผมมั่นใจมากตอนนี้คือ K Sport 8 pot นี่เลยครับผมสนามนี้นะครับ รถเราก็พัฒนากำลังเครื่องยนต์มามากกว่าเดิมตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 500 แรงม้าอัพนะครับซึ่งเวลาต่อรอบก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงที่ test ทดสอบทุกอย่างผ่านโอเคหมดซึ่งผลงานเมื่อวานนี้ก็ให้รู้อยู่แล้วนะครับว่ารถอ่ะพอมีกำลัง 500 แรงม้าเนี่ยเวลามันดีแค่ไหนแล้วขับสนุกมากๆเลยครับผม
ไฟแดงดับครับไฟแดงดับครับ
เอาไปแล้วครับผมเปิดเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ Isuzu Unlimit ครับใครช่วงชิงจังหวะได้ดีกว่าในการสตาร์ทแล้วเหมือนจะเป็นนิพนธ์โคตรศรีครับผมขึ้นมาจังหวะนี้ได้ดีทีเดียวเลยครับผมประสิทธิ์ สัญญาพลเยี่ยมสองคนนี้นี่ขี่กันอยู่ครับผมยังไงดีครับผมพี่ไซมอน
ศักดิ์ศรีครับคอครับไม่ยอมเหมือนกันครับพี่ไซมอนครับไม่ยอมเหมือนกันครับแชมป์ทั้งแชมป์แชมป์ทั้งคู่ครับแหมในอีซูซุมาทั้งคู่ครับเขาเรียกว่าแชมป์เฉือนแชมป์ครับ ครับว่าเวลาสองคันหน้าครับ1 นาที 11 เท่ากันทั้งคู่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ต่างกันแค่
เมื่อสนามครั้งแล้วครับเป็นยังไงครับเมื่อสัญญามาแล้วสัญญามาซ้ายบายซ้ายสัญญาออกมาแล้วปาดหน้าปิดประตูอย่างนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ย
โอ้โหพี่ไซมอนก็ยังบังอยู่ครับเอล้อล็อกครับโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้คุณผู้ชมครับโอ้โห
นำ9วิอ่ะ9วิอ่ะ
หนึ่งดวงครับให้กับนักแข่งหน่อยครับ สุดยอดจริงๆนะครับต้องบอกว่าสนุกมากๆครับนี่ครับ The Winner ครับสัญญาพลเยี่ยมครับ อันดับที่1ครับสตาร์ทจาก5ครับไล่แซงเก็บขึ้นมาเป็นอันดับ1อได้ครับ เรียกว่าเป็น double champ นะครับของ อีเวนต์นี้เลย
มาครับผมสวัสดีครับ โอ้โหพี่ยาครับเกิดอะไรขึ้นครับผมวันนี้เรียกว่าเป็น perfect double champ เลยครับพี่
คือจริงๆแล้วมันชุลมุนกันมากเลยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าผู้ชมอยู่ทางบ้านดูเป็นยังไงแต่ในสนามนี่อีลุงตุงนังมากเลยเมื่อกี้นี้
ครับ <laughs> โอ้ยตั้งแต่ออกสตาร์ท
<laughs> ก็
rolling กันแล้วเนี่ยครับผม
ใช่แล้วครับก็คือบอกแล้วว่าเกมวันนี้มันต้องสนุกกับเมื่อวานแน่นอนนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็เราทำสำเร็จก็มีความรู้สึกโอเคภูมิใจมากครับผม
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามือ 100% เต็มที่มั่นใจสุดๆเลยนะ
เกินร้อย
โอ้ <laughs> โห พี่ยานะครับผม สุดยอดมากครับพี่และมีอะไรอยากฝากถึงกองเชียร์ไหมกองเชียร์เนี่ยมาเต็มกันเลยครับผมบุญยางชลบุรี
ก็ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ส่งมาให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณรวมช่างเซียงกงนะครับต้นคอมมอนเรลนะครับบุญยางชลบุรีนะครับแล้วก็ทีมช่างทุกคนนะครับที่แก้อาการรถที่ยังงอแงอยู่ที่ผ่านมาแล้วก็จนสมบูรณ์
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
100% นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมพี่ยาครับผมบุญยางชลบุรี
วันนี้นะครับหลังจากแข่งจบเวสแล้วก็ ออกสตาร์ทที่ 5 นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับของทีมวันนี้ครับผมจริงๆแล้ววันนี้คาดว่าขึ้นถึงที่ 3 ก็ได้นะครับเพราะว่าข้างหน้าแต่ละคันนี้เร็วมากนะครับแต่ว่าเราจบมาที่ 1 ได้ก็ถือว่าใจฟูสุดๆแล้วครับผมวันนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับทุกสนามครับผมแต่พยายามทำ สนามนี้เนี่ยรถเราค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะก็คือเครื่องยนต์ก็ดีขึ้น ช่วงล่างดีขึ้นนะครับเบรกก็ดีขึ้นพูดง่ายๆคือเราแก้มาทุกอย่าง ซึ่งก็ช่างก็เหน็ดเหนื่อยแต่คุ้มค่าเหนื่อยครับผมถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะครับก็รถดีขึ้นมาเยอะมากครับผม ที่หนึ่งทั้งสอง race เนี่ยไม่ว่าจะนักแข่งคนไหนครับก็ค่อนข้างจะหัวใจฟูทั้งทีมตอนนี้ทีมงานทุกคนก็หัวใจฟูทุกคนนะครับก็คือทุกคน happy มากครับผมนะครับ สัญญาพลเยี่ยมทีมรวมช่างเซงกงต้นคอมเมเรลบุญยางชลบุรีนะครับก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับเพราะว่าจะมีผลงานมาให้ดูเรื่อยๆนะครับเหลืออีกก็4สนามกับ4อีเวนต์ครับผม4อีเวนต์นี่ก็8 race นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ